เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global เมียโฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาละสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Shining Land สัตว์เลี้ยงช่วยรบนั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเปิดโหลดบนสโตร์ไทยก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับภาษาไทย แล้วก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับผม ส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีให้เลือกหลายเซิร์ฟนะครับ ตามนี้ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่เซิร์ฟที่ห้านะครับ เมืองห้วงตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเค กดเข้าไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับผมตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ แบบพิมพ์นิยมเลยนะครับ เรียกว่าก็มีเมนูอะไรครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมอ่ะกดบวกเข้ามาครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งจะมีสายให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด สาม สายด้วยกันอ่ะมาดูตัวแรกกันก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นสายธนูนั่นเองนะครับ
ในสายตาฉัน เหยื่อหนีไม่พ้น
ตัวธนูเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นเอ่อจอมพเนจรเงา แล้วก็นักล่าเงาได้นะครับผมตรงนี้อ่าความสามารถก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตามนี้เลยอ่ะตัวต่อมาครับ อันนี้จะเป็นนักรบนะครับผมนักรบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นนักกระบี่แล้วก็ผู้พิทักษ์นะครับ ตามนี้อ่ะโอเคนะ ต่อไปครับอีกสายหนึ่งนะครับผมอ่ะนี่เลยนักเวทนะครับ นักเวทก็จะเปลี่ยนเป็นนักเวทฟลอสนะครับ แล้วก็จอมขมังอัคคีนั่นเอง นี่เลยครับผมอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็กดตั้งชื่อไปนะครับ และเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือเข้าไปเล่นเลยนะครับ มันจะไม่มีให้เราปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกตัวละครตัวเดิมนะครับ ที่ผมเล่นมานะครับ ก็คือตัวนี้เลยอ่ามีชุด costume แจกด้วยนะครับอ่าผมยังเหลือปีกที่ผมยังทำภารกิจไม่เสร็จนะครับ ลองเล่นไปนิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกนะครับ เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเริ่มเล่นเกมเข้าไปเลยดีกว่านะครับโอเค เมื่อเราเข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับ เราก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ครับ อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ พิมพ์นิยม ซึ่งจะมีเมนูอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เต็มหน้าจอไปหมดนะ เราสามารถปิดออกได้นะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะ อ่ะ ปิดมันก็จะดูโล่งขึ้นหน่อยนะครับ สบายตาขึ้นนิดนึงนะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ที่ออนไลน์อยู่เยอะแยะมากมายครับ ในเซิร์ฟเวอร์เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเมืองนะ ไม่แน่ใจว่าช้างนี่เขาเอามาได้จากไหน น่าจะเป็นการเติมเงินหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ แต่เราเนี่ยจะได้สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่แจกมาก็เป็นน้องแมวน่ารักนะเนี่ย เหมือนคนนั้นขี่ไปเห็นปะเนี่ยผมก็มีขี่เหมือนกัน นี่เห็นไหมอ่า น้องแมวก็น่ารักนะจ๊ะ เออ ผมอ่ะ ผมชอบแมวนะ ผมว่าขี่แมวยังน่ารักกว่าช้างอีกนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ เออ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมี quest เนาะนะครับ quest เอ่อ ตรงนี้กดขยายขึ้นมานิดนึงนะฮะ มันจะมีอยู่นะ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย quest นะ ก็กดไปนะครับ มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติให้เราแล้วเห็นไหมครับ อ่า แค่นี้เลยครับ เนี่ย มันก็จะเข้ารับ quest แล้วมันก็จะบอกว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับผม อ่า โอเค ลองไปดูแล้วกัน รับการไหว้วานนะครับ เป็นการรับ quest เอ่อ เป็น quest board อะนะครับ เรียกง่ายๆ นี่ครับผมมาแล้ว รับ quest ต่อไปเอ่อ มุมกล้องเนี่ยลืมบอกไปนะครับว่าตัวมุมกล้องของตัวเกมนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ หมุนซ้ายขวาได้ แต่ว่าขึ้นลงไม่ได้นะ อ่า แล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อันนี้เนี่ยซูมออกให้มันไกลกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ มุมกล้องจะเป็นแบบมุมมุมกดลงแบบนี้หน่อยนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมเอามุมกล้องประมาณนี้นะ เห็นน้องแมวกำลังน่ารักพอดีนะครับ อ่ะ โอเค กดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะ อ่า โค้ดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถเอาไปเติมได้ การโจมตีจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ auto เลยครับ เนี่ย auto อยู่ด้านล่าง ส่วนมุมมองเนี่ยก็กดปรับได้ประมาณนี้ครับ มันจะหมุนให้แค่นั้นเองนะ แต่ว่าขึ้นลงไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ หมุนซ้ายขวาได้เฉยๆ อ่า นี่ครับ จัดไป โอเค นี่การโจมตีนะประมาณนี้ครับ ก็ auto นะครับ ชิวๆไปเลยนะ นี่ แน่นอนว่าเกมนี้นะครับ ใครเติมเยอะกว่านะครับ ก็จะได้เปรียบหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีให้เราลงไปล่าบอสด้วยนะครับ เออ มันจะมีบอสเกิดเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ไปหาของอะไรเงี้ยนะ ใครที่แบบมี damage ค่อนข้างเยอะหน่อยก็จะได้เปรียบนะครับ เวลาไปล่าบอส คิดว่าประมาณนี้เนี่ยที่ให้เราไปล่าบอสเนี่ย มันจะแบบว่าเอ่อสามารถฆ่ากันได้ด้วยนะครับ เวลาเราลงไปล่านะ อืม ถ้าชั้นมันสูงๆกว่านี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดส่ง นี่เสร็จ quest แล้วใช่ไหมอ่า quest เสร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เราทำทั้งหมด หก ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆ นี่ฮะ อ่ะ อันนี้กดสำเร็จส่งไป ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าตัวเกมเนี้ยเขาจะมีในส่วนของ costume นะครับ มาแจกให้เราด้วยนะครับ เนี่ยกดเข้ามาตรงโบนัสติดหลังตรงนี้นะครับ จริงๆมันมีโบนัสที่มันแจกตั้งแต่เริ่มต้นก็คือน้องแมวนะครับทำภารกิจตามนี้นะครับ ผมก็จะแจกน้องแมวมาให้ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น costume เนี่ยทำตามนี้ครับอ่าแล้วก็โบนัสติดผมนี่ครับก็ได้มาแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโบนัสติดหลัง ซึ่งเขาก็จะบอกตามนี้ครับ up level ตัวละครอะไร พลังลบให้มันถึงตามนี้นะครับ ทุกอย่างอ่า up level สัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะได้อ่าปีกติดหลังมาสวยๆประมาณนั้นนะครับผมอ่าเมนูด้านบนเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายนะ ยังไงลองไปดูแล้วกันนะครับ ผมจะพาดูไอ้ตรงตลาดมืดแล้วกันนะนะครับ ตรงตลาดมืดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาซื้อของได้นะครับ ใช้เจ้าแต้มตรงนี้เนี่ยเห็นไหม อ่าห้าร้อยที่ตัวเกมมันให้มามาซื้อได้ด้วยนะ แล้วก็เงินจากตัวเกมตรงนี้นะครับที่เราได้มาเนี่ยก็มาซื้อได้เช่นเดียวกัน และกด refresh ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดมืดนะ บางทีมันอาจจะมีของดีๆมาแจกให้กับเราก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับ แน่นอนว่ามันต้องมีตลาดกลางสำหรับเกมนี้นะครับเนี่ยตลาดกลางก็เราสามารถที่จะมาซื้อของขายของอะไรต่างๆได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากขายของเราก็กดเข้ามาตรงขายของ แล้วก็มาที่ชั้นวาง แต่ว่าของที่เราจะวางขายเราต้องดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่านะครับ ผมถึงจะวางขายได้นะะมาดูตรงซื้อของนิดนึงนะครับเนี่ยเราจะซื้ออาวุธแล้วก็กดเข้ามาที่อาวุธเห็นไหมฮะ มันก็จะมีอาวุธขายตรงนี้นะครับ และทีเนี้ยการที่จะซื้อขายอาวุธเนี่ยหรือว่าของอื่นๆนะครับ มันจะต้องใช้ไอ้เจ้านี่นะครับ เป็นเหรียญ G เนาะเนี่ยเหรียญ G ข้างบนนะครับ และเนี้ยคำถามก็จะถามมาว่าเหรียญ G หาจากไหน กดบวกเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะบอกทันทีว่าเหรียญ G หาได้จากการ Active ทุกวันนะครับ มันจะมีให้เราไปทำเห็นไหม หรือว่าถ้าเกิดใครมีตังค์นะครับ ง่ายๆเติมนะครับเนี่ยตรงนี้ครับร้านค้านะครับ ไปเติมแล้วก็ไปซื้อมาเลยจบแค่นั้นนะครับ แล้วก็มีตรงกิลประมูลด้วยนะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะตอนนี้มันยังไม่มีไงเกมมันเพิ่งเปิดนะครับผม ทีนี้ผมจะพามาดูเมนูตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ฮะเมนูอันนี้เลยนะครับ กดขยายขึ้นมานะตอนนี้คิดว่าน่าจะมีเมนูเพิ่มเติมมานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นมาถึงแค่เลเวลสามสิบมันก็เลยดูเหมือนยังน้อยอยู่นะครับอ่ะโอเค กดเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ตัวเกมนี้จะมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ซึ่งมันจะให้เราใส่ได้อีกตัวหนึ่งเห็นไหมตามช่องตรงนี้ แต่ว่าเราต้องผ่านด่านตามที่มันกำหนดก่อนนะครับณตอนนี้ผมมีอยู่สองตัวตรงนี้เลยนะฮะก็ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดเขาได้เนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะอ่าอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับอัพเลเวลไปเนี่ยแบบนี้ครับ พลังรบเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วก็มาดูตรง skin ตรงนี้ครับ skin มันนะครับเห็นไหมมันจะสามารถทำการแบบว่าแปลงร่างได้ด้วยนะครับ เมื่อเราอัพถึงระดับที่มันกำหนดนะครับ จากตัวเล็กก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเห็นไหมฮะเออนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับไหนดูตัวสลามดิอ่าเป็นไงอ๋อ skin มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมโอเคนะก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ไอตัวนี้ดิฟึบ อ่าตัวนี้มีปีกโผล่มาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ค่อนข้างจะดีกว่าหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมาทำการฝึกเขาได้นะครับ ตรงนี้นะอ่าเราอยากฝึกแล้วก็ฝึกนะครับอ่าผมจะฝึกตัวอ่าด้านบนตรงนี้ก่อนฝึกสามครั้งแบบนี้ครับนี่กดฝึกอ่าแทนที่ไปนี่ครับเรียบร้อยเห็นไหมพลังรบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถอัพดาวได้ แล้วก็ฟักไข่ในกรณีที่เรามีเอ่อพวกไข่สัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีใช่ปะผมกดฟักเลย ผมจะได้ตัวอะไรมาวะเนี่ยดูดิปุ๊บอาคาบอนิเมะอู้ตัวนี้หน้าตาไม่น่ารักเลยว่ะเออโอเคได้ระดับ เอส อาร์ มาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนต่อมาก็ตัวละครก็คือข้อมูลตัวละครของเรานะครับ ก็เข้ามาดูได้นะว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะครับ ใส่ของอะไรอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าเรานั่นเองนะครับ ก็เข้ามาตรวจสอบได้ว่าเออเรามีของอะไรในกระเป๋า อันนี้ผมโอเคกว่าใส่ได้ปะวะเอ่อกดรับตรงนี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่ อืมทำไมมันกดใส่ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง ผมมองไม่เห็นนะ กดใส่ไป นี่ พลังลบ อุ้ย เพิ่มขึ้นมาเป็นพันเลยนะครับ อ่าอย่าลืมมาตรวจสอบกันละกันนะ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์นะครับ รูปลักษณ์ก็คือระบบแฟชั่นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่ costume นะครับ หรือว่าปีกอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้สัตว์ขี่ตัวแรกเนาะที่เราได้มา อ่ะ ต่อไปก็จะมีเนี่ยครับ ขี่เมฆ โอ้โห ดูดิ ขี่หุ่นยนต์ก็มีอ่ะทุกคน โอ้โห สุดจัด นี่ครับอุ้ย ตัวนี้อย่างเท่ โอ้ แล้วตัวเนี้ย เอ้ย ได้อยู่นะ อันนี้เป็นอาปาก้าครับผม แล้วก็มี อู้ ขี่แกะหรือแพะเนี่ยนะครับผมอะแกะแกะเนี่ยมันเขียนว่าแกะสุขุมนะครับ แล้วก็โอ้โห หมูบิน <laughs> อ่ะไหนลองดู costume ดิ costume ก็มีหลายแบบนะครับ เนี่ยตามนี้ อ่า เดี๋ยวเกมอัปเดตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผม แล้วก็ติดผม อ่า นี้จะเป็นทรงผมใช่ไหม นี่ครับ อ่า ก็จะมีหลายแบบเมื่อเราได้ลองนะครับ อันนี้เป็นแต่ง โอเค อ่า เป็นชุดเหมือนกันนะครับผม สังเกตนะครับว่าชุดเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถให้เราด้วยนะ เออ นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนต่อมาครับก็จะเป็น skill skill แล้วก็สามารถอัพได้นะครับ อัพเวล skill ได้ เนี่ยกดอัพเวลได้ ในกรณีที่เรามีหินอัพเวลด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถอัพได้เนาะ ดูตรงนี้ก็ได้ครับ ด้านบนเห็นไหม มันจะมีแต้มไม่ใส่อยู่นะครับ อ่า อันนี้อัพได้เนี่ยก็จะใส่ไป เนี่ยอัพไปหมดเลย เนี่ยครับ ประมาณนี้นะแปลนติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเราจะใส่ skill อันไหนนะครับ แทนอันไหนก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นกิลนะครับ ผมกิลเนี่ย มันก็จะแบบเข้าไปอยู่กิลชาวบ้าน หรือว่าเราจะสร้างกิลก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็มาดูเมนูทำนายนะครับ เมนูทำนายก็คือการเปิดกาชานั่นเอง เราไปหาของหาสัตว์หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ในนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูแล้วกัน ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบเก้าใบ เปิด สิบ ครั้งแล้วกันนะ จัดไปครับ มาแล้วครับ ฮึบ โอ้ my god ได้อะไรมาบ้าง อุ้ย มีสีทองทองด้วย ว้าว โอเค อู้ เอส เอส อาร์ มาเลยตัวแรก สุดจัดชื่อผมจะขึ้นปะ มันต้องขึ้นดิใช่ไหม ชื่อตรงเนี้ย เอ่อ ได้ระดับ เอส เอส อาร์ อะไรอย่างงี้มานะครับ แต่ทำไมไม่เห็นมีวะ เออ ไม่มีวะ <laughs> โอเค ระดับ เอส อาร์ นะครับ นอกนั้นใช่ไหม นี่ เอส เอส อาร์ ได้มาตัวหนึ่งแจ๋วมากครับผม โอเคเลย แล้วก็เหลือ เก้าใบ ผมจะ ถ้าผมจะเปิดอีก ผมจะซื้อได้อีกปะ โอ้นี่ไง เอ่อ โอ้ย เพชรนี่หว่า ต้องใช้เพชรนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ผมได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นกาชาเนาะ อีกอันนึงนะครับ จะเป็นระบบหลอม ก็คือเป็นการแบบว่าตีบวกอุปกรณ์นั่นแหละนะครับ เนี่ย อ่ะ เรามีของตรงดาวตรงนี้นะครับ ก็มาตีบวกเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ก็จะสามารถล้างได้ อัพดาวได้ หรือว่าโอนความสามารถไปใส่อุปกรณ์ใหม่ๆได้ ประมาณนี้นะครับผม อ่า บรรยากาศตัวเกมก็จะเป็น ตามนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยยังไม่รู้นะเออ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเล่นแป๊บๆเดียวเลเวลมันก็เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีระบบแบบว่าให้เราไปล่าบอสอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยกดเข้ามาดูตรงส่วนตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีบอกอยู่ แล้วก็มีเปลี่ยนอาชีพนะครับ จะเปลี่ยนได้ตอนเลเวลสามสิบสองนะครับ ที่ผมพาดูตอนต้นเนาะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นสายไหนได้บ้างนะครับผม อ่ะ โอเค ตามนี้แล้วกันนะในส่วนของตัวเกมนะครับ เอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจเชิญโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ พิมพ์นิยมแบบเล่นสบายๆ ง่ายๆนะครับ เออ แบบเวลาว่างๆค่อยมาเล่นก็ได้นะครับ ไม่ต้องจริงจังมากนะ เพราะว่าเกมประมาณประมาณเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ไปละคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนครับผม